กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับตี๋ล่าผีจากช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับผมมากับ location ใหม่นะครับผม เป็นสถานที่ ที่ว่ากันว่าเป็น ต่างศาสนาละกัน ที่นี่เป็นแบบ ศาสนาพวกสุเหร่านะครับผม สถานที่แห่งนี้นะครับเป็น คฤหาสน์ หลังใหญ่ที่สร้างทับ กูโบเก่านะครับผมไม่รู้ว่ากูโบเก่านี้มันหมายความว่ายังไงนะครับผม แล้วทีนี้เจ้าของบ้านนะครับ อยู่ไม่ได้นะครับ ที่นี่ มี บางสิ่งบางอย่างนะครับผมที่ไม่สามารถทำให้คนที่อาศัยอยู่ไม่ได้นะครับเขาว่ากันว่าเฮี้ยนมากๆเลยนะพี่ๆโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสำรวจกันข้างในกันเลยดีกว่านะครับ บ้านหลังใหญ่มากเลยนะ อุ้ย สวัสดีครับ บิงกะลาบา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเห็นไหม เหมือนมีคนชะโงกหน้ามาเงาดำ เชี่ยหมาก็หอนอีก โอเค สลามอะลัยกุม หมาก็หอน ดูบ้านดิ กว้างมากเลย หลังใหญ่ด้วย สวัสดี ผมไม่ค่อย โอ้โห ไอสัตว์เข้ามาก็เจอพ่อมึงเลย เข้ามาก็เจอคำว่าพ่อมึงเลยครับอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครครับ บิงกะลาบา สลามอะลัยกุม ทำไมวันนี้ผมกลัวอย่างวะอุ้ยเฮ้ยกระสอบ อะไรอ่ะ อ๋อทุกคนมันเป็นเศษไม้เศษไม้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ใครครับ ผมจะบอกว่า โหทุกคน ดูบันไดดิ โคตรน่ากลัวเฮ้ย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  เชี่ยขนลุกสู้เลย นี่นะทุกคน ใหญ่มากนะครับ บอกเลยว่าคฤหาสน์ ครั้งแรกเลยเนี่ยที่มาเดินเนี่ย ดูดิ ล้อมรอบมีแต่ป่า เฮ้ย มีใครไหมครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมมือสั่นมากเลย สลามิกุล สลามิกุล เฮ้ย เหมือน ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เฉยแม่งด่าแม่ผมอีก โอ้โหทางขวาก็มีเฮ้ย ใครครับ ข้างหลังไปได้ทุกคน ที่นี่ยังเป็นกูโบเก่านะ สร้างทับนะครับผมกูโบเก่านะทุกคน แล้วมันเป็นเฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้นะทุกคนเขาว่ากันว่าเป็นเขาสร้างทับที่ กูโบเก่ากูโบเก่าเนี่ยแหละ นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะกูโบเก่าใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะครับ เพราะผมไม่ได้คนศาสนาของเขานะครับ วัยรุ่น โคตรสวยเลยเฮ้ย บิงกะลาบา เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหมเสียง เนี่ย เฮ้ย เหี้ยผมขนลุกหมดแล้วเนี่ย มีเสียงคน เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันเลยดีกว่าครับ วิญญาณ ยิน โต๊ะมะมิออกมาได้เลยนะครับ มีพวงมาลัยด้วยว่ะ โห ทางขึ้นบันไดทุกคนโคตรน่ากลัวเลยเหมือนบันไดแดงเลยอ่ะ ดิ เชี่ยตกมาตายเลยเนี่ย สวัสดี เชี่ยหมามันก็เห่าจังวะ ดูดิตกไปนี่คือแบบ โอ้ยเหี้ยขึ้นมากูก็ยังจะเจอพ่อกับแม่เว้ย โอ้ยเชี่ยหมาหอนไอ้สัสเอ้ย สลาเมกุล โอ้ยเหี้ยแม่หอนให้หอนยับเลย สวัสดีครับ เหี้ยกูเริ่มกลัวแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นระเบียง โอ้โหทุกคนครับตอนนี้หมาหอนยับเลยนะ ดูดิ เฮ้ยมาเร็วหน้ามาเนี่ย สายเขียวก็มาทุกคน แต่ตอนนี้หมาไม่หอนไม่หยุดเลย เฮ้ยเหี้ยขนลุกจริงๆนะเนี่ย อ๋อแสงไฟผมเองผมนึกว่าตาใครอีเวนเลย เออมึงหอนไปเลยมึงหอนไปเลยมึงหอนไปเลย เฮ้ย วันนี้วันอะไรวันเนี้ย ขนลุกไปหมดเลยว่ะทุกคน โอ้ยหลังแตน นี่ เฮ้ย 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 ใครครับ ใครวะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ใคร กูไม่เล่นเหรอ เฮ้ย มือใครวะ เฮ้ย มือใครวะ มึงเลิกหอนได้ยังอ่ะ กูกลัวหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย รูอะไรวะเนี่ย โหทุกคนเห็นประจันเลยอะ สวัสดี ดวงวิญญาณสัมภเวสี ผี ถ้าพวกท่านยังอยู่นะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้ผมได้ยินเสียง เหมือนเสียงผู้หญิง ไม่มี บิงกะลาบา ไม่มีทุกคน เฮ้ย ถามว่าใคร ถามว่าใคร เฮ้ย ทุกคน เหมือนมีเสียง มีเสียงอยู่ปลายทาง มีเสียงอยู่ปลายทาง เชี่ย โอเค ทุกคนผมอยากลองลอดใต้หว่างขามากเลย เดี๋ยวลองลอดใต้หว่างขากันนะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะลอง ทำพิธีลอดใต้หว่างขาดูนะผมอยากลองมานานแล้วว่ามัน จะเจออะไรหรือเปล่านะครับผม เฮ้ยกูระแวงห้องข้างเลยเนี่ย โอเคนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอทำพิธีลอดใต้หว่างขาขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง ที่ปกปักรักษาอยู่ที่นี่ ช่วย เปิดที่เปิดทางให้เหล่าสัมภเวสีผี วิญญาณสัมภเวสี ผีอิสลามหรือผียินหรือผีอะไรที่อยู่ในที่แห่งนี้ ช่วยออกมาปรากฏร่างปรากฏกายให้ทุกคนได้เห็นให้ผมได้เห็นด้วยเถิด เฮ้ยมือใครวะ ใครวะ ทุกคน ไม่มี อยู่ตรงระเบียงปะวะ เฮ้ยใครหลงวะไอ้สัส เอ้าไอ้เหี้ยห้องนี้มันทะลุกันได้ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่า นะครับ เพราะตอนนี้เฮ้ย เสียงจากข้างบนเสียงจากข้างบน เหี้ยเรื่องขนลุกเลยฮะ อะไรอ่ะ เขียนทำไม แล้วมึงเขียนทำไมอ่ะไอ้เวรเลยโอ้โหเหี้ยข้างบน ทุกคนข้างบนโคตรน่ากลัวเลยวะ ข้างบนน่ากลัวมาก โอ้ยข้างบนอย่างมืด ทุกคน มืดมาก ผมขออนุญาตส่องพื้นนะถ้าส่องข้างบนมันจะไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคนขออนุญาตส่องพื้นไว้ก่อนนะ ข้างบนกว้างมาก นะครับ โอ้ยเหี้ยทางขึ้นยังน่ากลัวเลยมึงดูดิ สลามเมกุลพวกท่านอยู่ข้างบนกันหรือเปล่า มาชมลมชมวิวดูดาวดูพระจันทร์ เฮ้ยใครอยู่ข้างนั้นน่ะ ไม่มี เอ้า เหมือนเมื่อกี้ผมเห็น อะไร เห็น เฮ้ยมึงจะเห่าทำไมเนี่ย โห ทุกคน คือข้างบนนี่ไม่มีอะไรเลยนะ โล่งมากเลยแต่น่ากลัวนะครับ ดูดิบรรยากาศ ดูทางขึ้นอยู่นู่นนะ นู่น ทางขึ้น รอบๆนี่คือแบบมืดมากไฟแทบไม่มีเลยนะ ดูดิ สิ่งรอบข้างนี่ไม่มีไฟเอ้ย ทุกคนผมไม่ได้อยู่คนเดียว โอเค น่าจะแค่นี้พอนะครับทุกคน ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วผมกลัวมากเลยว่ะ แล้วผมมาคนเดียวด้วยนะทุกคน แล้วบ้านมันหลังใหญ่อะ โอเคครับเดี๋ยวผม จิบหายไฟหมด เดี๋ยวผมลงล่างก่อนนะครับทุกคน เฮ้ย ใคร โอ้ยเฮ้ยกูตกใจนี่ ไปดีกว่าเฮ้ย ไปดีกว่า กูไปดีกว่าทุกคน อุ้ย อุ้ยเอ้ยขนลุกเสียวหลังว่ะ เฮ้ย โอเคครับทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะวันนี้บอกเลยว่า โคตรหลอนนะครับ แล้วบรรยากาศนี่ น่ากลัวมากเลยนะมันไม่มีแบบ บ้านคน ข้างๆอ่ะแต่มันยังอยู่ไกลอ่ะทุกคน แล้วหมามันหอนตลอดด้วยแล้วผมขนลุกมากเลย โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องตี๋ล่าผีจากช่อง YouTube นะครับ ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับ